สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ EP นี้นะครับเป็น EP ที่ 353 นะครับผมพบกับผมเช่นเคยที่ช่องทอนพระเครื่องนะครับพี่ๆครับวันนี้นะครับอย่างที่พี่ๆเห็นอยู่ด้านหน้านี้นะครับ ก็เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นพิมพ์นิยม B นะครับพิมพ์นิยม B ทั้งสององค์เลยนะครับพี่ๆนะเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาดูกันนะครับว่าเนื้อหานะครับพิมพ์ทรงเป็นยังไงนะครับพี่ๆนะ ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจพระที่ผมนำมาให้ชมในวันนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับที่เบอร์ 099 634 1275 นะครับ 099 634 1275 ส่วน ID Line นะครับแอดไลน์ได้ที่ TTN 987 TTN 987 นะครับพี่ๆนะมาชมกันเลยนะครับ สององค์นี้นะครับเป็นพิมพ์นิยม B นะพี่ๆสององค์นี้เป็นพิมพ์นิยม B นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับเป็นพิมพ์นิยม B นะครับพี่ๆจะเห็นนะครับนี่ ดูผิวพรรณเห็นไหมดูผิวพรรณดูพิมพ์ทรงเห็นไหมลักษณะพิมพ์ทรง เหมือนกันนะพี่ๆนะเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูองค์แรกกันเลยนะครับพี่ๆมาดูองค์แรกกันเลยนะครับ องค์แรกนะครับองค์นี้เลยนะพี่ๆ องค์นี้ต้องบอกว่าเป็นพระที่ พระอยู่ในกรอบนะครับพระอยู่ในกรอบนะครับผ่านการใช้มานะพี่นะ พระอยู่ในกรอบนะครับนี่สนิมคราบสนิมต่างๆนะครับคราบขี้เหงื่อคราบ เขาเกาะสนิมเกาะเต็มองค์เลยนะพี่นะ นี่ต้องบอกเลยว่าองค์นี้นะครับ ถ้าสนิมไม่เกาะนะครับสนิมคราบต่างๆไม่เกาะนะพี่ องค์นี้นี่สวยงามเลยนะพี่นะพิมพ์นิยม B นะครับดูยังไงนะพี่แยกยังไง พิมพ์นิยม B เขาจะมีมือรองนั่งนะครับ มีมือตรงนี้นะครับบางท่านก็จะเรียกว่าพิมพ์นิยมมือรองนั่งนะ เขาจะมีนิ้วมือตรงนี้นะครับ ส่วนเส้นจีวรตรงนี้นะครับเขาจะมีเส้นขึ้นมาหน่อยนึงนะเขาก็จะเป็นก้อนเห็นไหมจะตันๆเห็นไหม ตรงนี้จะไม่มีตาพระอินทร์นะครับเส้นจีวรข้างล่างตรงหน้าแข้งนี้จะไม่มีตาพระอินทร์นะถ้าเป็นพิมพ์ A ถ้าเป็นพิมพ์ A นะครับ ถ้าเป็นพิมพ์ A เขาจะมีตาพระอินทร์นะพี่ๆแล้วพลิกดูด้านหลังนะพี่นะ พลิกดูด้านหลังนี่เส้นจีวรเส้นนี้นะครับ เขาจะไม่มีเนื้อเชื่อมกับสังกตินะพี่นะเส้นจีวรเส้นนี้เขาจะไม่มีเนื้อเชื่อมสังกติแต่ถ้าเป็นพิมพ์ A นะครับเขาจะมีเนื้อเชื่อมอย่างนี้นะครับ ขวางอย่างนี้นะ องค์นี้ต้องบอกว่าถ้าพี่ๆท่านใดได้ไปเนี่ยคุ้มสุดๆนะพี่นะต้องบอกเลยนะครับนี่ เก่าๆแบบนี้นะครับพี่สนิมเห็นไหม พี่ๆดูสนิม นี่ดูคราบสนิมต่างๆที่เกาะนะพี่เห็นไหม นี่คราบสนิมที่เขาเกาะตามองค์พระเห็นไหม นี่ดูคราบความเก่านะพี่นะดูคราบสนิมดูคราบความเก่าเห็นไหมครับนี่ เห็นไหมครับนี่ แล้วดูผิวนะครับพี่เนี่ยผิวพระหล่อนะครับนี่ ผิวพระหล่อโบราณนะครับนี่ เป็นหลุมเป็นรูเล็กๆนะพี่นะ นี่คือผิวพระหล่อโบราณนะครับ ผิวพระหล่อโบราณนะครับนี่เห็นไหม นี่ครับเห็นไหมดูนะครับนี่ดูเนื้อนะครับเป็นยิบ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 นะครับเป็นรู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 นะครับนี่ เห็นไหมพี่เห็นไหม นี่บางจุดบาง ที่ก็คล้ายๆตามุ้งเลยนะพี่นะเห็นไหม ดูผิวพรรณนะดูคราบต่างๆนะพี่นี่ โอ้โหนี่ผมได้มายังไงผมก็อย่างนั้นเลยนะผมไม่ล้างนะพี่นะผมไม่ล้างนะ เอาความเดิมๆความธรรมชาติมาให้พี่ๆนะครับ เอาความเดิมๆความธรรมชาติมาแบ่งปันพี่ๆนะ นี่ครับดูนะครับเห็นไหมดูเนื้อหา แล้วเส้นจีวรพี่ขนาดมีคราบนะเนี่ย เห็นไหมเส้นจีวรยังคมๆเลยพี่เห็นไหมแล้วดูผิว องค์นี้นะครับพี่เอาไป 6,500 บาทนะครับ 6,500 บาทนะพี่ๆนะ 6,500 บาทเห็นไหมแล้วพี่ๆดูเนื้อหาเขาพี่เห็นไหม นะครับส่องดูเลยนะครับพี่เนี่ยความเก่าเห็นไหม โอ้โหนี่ พี่ว่าเจ้าของเดิมเขาจะใช้มากี่ปีครับเนี่ย ใส่กรอบสนิมขึ้นขนาดนี้พี่เนี่ยเห็นไหม นี่ครับเห็นไหม ผมว่านี้โอ้โห เจ้าของนี่ใช้มาไม่ต่ำกว่า 40-50 ปีนะผมว่าเนี่ยองค์เนี้ยครับ เนี่ยใส่กรอบถึงจะสนิมเยอะขนาดนี้นะพี่นะองค์นี้เอาไป 6,500 บาทนะพี่ 6,500 บาทนะครับนี่เห็นไหม เห็นไหมครับพี่ดูเนื้อหา เอาไป 6,500 บาทนะพี่ๆนะ 6,500 บาทนี่แล้วดูใต้ฐานพี่เห็นไหมใต้ฐานมีก้านช่อเห็นไหม มีรอยก้านช่อแล้วมีรอยการแต่งตะไบโบราณพี่เห็นไหม นั่นแหละดูสนิมต่างๆนะพี่ดูคราบสนิมเห็นไหม คราบสนิมคราบตะกันต่างๆคราบ ขี้เหงื่อคราบเขียวๆนะครับพี่เห็นไหม องค์นี้ธรรมชาติจริงๆพี่ธรรมชาติจริงๆองค์นี้ต้องบอกเลยนะครับธรรมชาติจริงๆราคาเนี้ย ใครได้ไปคุ้มสุดๆพี่เอาไป 6,500 บาทนะครับเอา 6,500 บาทนะผมเอา 6,500 บาท พี่ๆท่านใดสนใจก็ โทรมาพูดคุยกันนะครับโทรมาพูดคุยกันนะพี่ๆนะ โทรมาพูดคุยกันนะครับ add ไลน์มานะครับ add ไลน์มานะพี่ๆนะอยากดูรูปเพิ่มเติมให้ add ไลน์มานะพี่ๆอยากดูรูปเพิ่มเติมให้ add ไลน์มานะครับที่ add ไลน์ที่ TTN 987นะพี่ๆนะหรือจะโทรมาพูดคุยกันที่เบอร์ 0996341275 นะครับพี่ๆนะ มา ชมองค์ที่2นะครับองค์ที่2นะครับพี่ องค์ที่2ก็เป็นพิมพ์นิยม B นะพี่นะแต่ต่างสภาพกันพี่ เห็นไหม เห็นไหมดูพิมพ์ทรงเห็นไหม พิมพ์นิยม B นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับเขาจะมีมือรองนั่งเห็นไหม เส้นตรงนี้นะครับเส้นจีวรตรงนี้เห็นไหม มีร่องขึ้นมาแล้วก็เป็นก้อนเลยพี่เห็นไหม แล้วตรงนี้เขาจะไม่มีตาพระอินทร์นะครับเขาจะเป็นเส้นจีวรพาดขึ้นไปเลยนะครับ นี่เห็นไหมไม่จะไม่มีตาพระอินทร์นะ แล้วเส้นตรงเส้นจีวรเส้นนี้นะครับเขาจะเป็นร่องยาวเขาจะไม่มีเส้นเชื่อมกับสังกตินะพี่ องค์นี้ก็ผิวคราบตะกันเดิมๆนะพี่นะครับดูคราบตะกันความเก่าพี่เห็นไหม คราบตะกันเนี่ยดำๆอมแดงๆอมน้ำตาลนะพี่เห็นไหม คราบตะกันความเก่านะพี่นะเห็นไหมพระองค์นี้นะครับ ตาตรงนี้ ไม่ติดนะพี่นะแบบเนี้ยธรรมชาติพี่ ต้องบอกเลยแบบเนี้ยธรรมชาติธรรมชาติของพระหล่อพี่ธรรมชาติของพระหล่อตาฝั่งนี้ติดชัดนะครับยังติดชัดจมูกปากเห็นไหมปาก เห็นไหมปากยิ้มสวยเลยพี่ยิ้มถึงมุมปากเลยนะ หูนะครับสองข้างติดชัดเจนนะพี่นะเส้นจีวรเห็นไหมคมชัดลึกนะพี่นะ นี่แล้วดูคราบความเก่าพี่ดูคราบความเก่าเห็นไหม ความแห้งๆนะครับคราบความแห้งๆเห็นไหมพี่เห็นไหมเห็นคราบตะกันต่างๆไหม นี่ฝุ่นยังเกาะอยู่เลยนะพี่นะฝุ่นยังเกาะอยู่เลยนะครับองค์นี้ได้มาคนละที่กันนะครับพี่ ได้มาคนละที่กันนะครับได้มาคนละที่กันแต่พิมพ์ทรงเดียวกันพี่เห็นไหม เป็นพระพิมพ์ทรงเดียวกันเห็นไหม พิมพ์นิยมบีนะครับ เนี่ยครับดูเห็นไหมตามซอกนะครับดูนะครับนี่แล้วเนื้อนะครับพี่นะเนื้อเหลืองอมเขียวนะครับเนื้อเหลืองอมเขียวๆนะเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม เนี่ย เห็นไหมผิวพรรณนะครับนี่ เป็นยิบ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 รูรูเล็กๆนะครับนี่ องค์ไหนจะใช้เยอะๆเขาจะเป็นรูแบบเล็กๆเลยนะพี่นะ ดูด้านหลังนะพี่ด้านหลังเห็นไหม เห็นไหมเนี่ยมีหลุมมีอะไรนะครับเนี่ย นี่คือพระหล่อโบราณนะครับพระหล่อโบราณเห็นไหม มีผิวย่นๆนะครับนี่ มีฉลากเป็นหลุมแบบนี้นะครับทำให้ดูง่ายนะพี่นะแล้วดูความแห้งความเดิมเขาให้พี่ เห็นไหม ตามซอกต่างๆนะครับตามซอกต่างๆนะ เห็นไหมพี่ๆเห็นไหม เนี่ยดูผิวพรรณนะพี่นะดูผิวพรรณเห็นไหม โอ้โหแบบนี้ไม่เก่าจะให้ว่ายังไงล่ะพี่แบบนี้ครับเห็นไหม เนี่ยด้านข้างนะพี่นะเนี่ยดูด้านข้างเห็นไหม นี่ดูคราบสนิมคราบตะกันต่างๆพี่ นี่ครับเห็นไหมคราบสนิมคราบตะกันต่างๆนะ พลิกดูใต้ฐานนะครับนี่ ใต้ฐานก็จะเป็นก้านช่อชนวนเห็นไหมพี่ ก้านช่อชนวนเขาจะไม่ได้กลมซะทีเดียวนะพี่นะจะมีบิดเบี้ยวบ้างนะพี่นะ เป็นธรรมชาตินะครับแล้วดูคราบตะกันโอ้โหพี่จ๋านี่ขึ้นเกล็ดกระดีเลยเนี่ยเห็นไหมวันนี้เขาเรียกเกล็ดกระดีนะเนี่ยขึ้นเนี่ยถ้าเป็นเล็กๆกว่านี้ยิ่งชัดเจนนะครับนี่ เห็นไหม ดูความเก่าดูความเดิมของเขานะพี่นะ องค์นี้นะครับ องค์นี้องค์ที่สองนะครับ เอาไป 6,500 บาทนะครับ 6,500 บาทนะครับ 6,500 บาท ราคานี้พี่ฟังไม่ผิดแน่นอนนะครับ ถูกๆเลยนะพี่นะ แบ่งปันแบบเอามาแบ่งปันจริงๆ พระเก่าๆเอามาแบ่งปันจริงๆนะพี่ๆนะ เห็นไหม เอาไป 6,500 บาทนะครับ แบ่งปันที่ 6,500 บาทนะพี่ๆนะ พี่ๆท่านใดนะครับ ดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจนะครับ ดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0996341275 นะครับ 0996341275 ส่วน ID Line นะครับ แอดไลน์ได้ที่ TTN 987 TTN 987 นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตามให้ผมด้วยนะครับพี่ๆนะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ